นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ หลังจากที่โลกโซเชียลมีเดียมีการเปิดเผยแค่คลิปข้าราชการระดับสูงรายหนึ่งไม่ยอมแสดงใบอนุญาตขับขี่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจด่านตรวจแห่งหนึ่ง จากบทสนทนาที่ตอบโต้กันไปมากับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่นานข้าราชการศาลคนดังกล่าวได้ขับรถออกจากด่านตรวจ โดยที่ยังไม่แสดงใบอนุญาตขับขี่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้หลายคนได้ดูคลิปเกิดการกระแสวิจารณ์ต่อเรื่องที่เกิดขึ้นและพาทำให้ประชาชนเกิดความเข้าใจผิด หากเจ้าหน้าที่ตำรวจดูใบอนุญาตขับขี่ผู้ที่ขับขี่ไม่มีความประสงค์จะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม สามารถทำได้ ซึ่งความจริงแล้วการกระทำดังกล่าวเป็นการทำผิดขัดกับกฎหมายพรบจราจร เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถเอาผิดต่อผู้ขับขี่และดำเนินคดีได้ การที่ผู้ขับขี่ไม่ยอมแสดงใบอนุญาตขับขี่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบ เช่นเดียวกับเหตุการณ์ในคลิป เจ้าหน้าที่ตำรวจมีสิทธิ์แจ้งข้อหา ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานตามกฎหมายอาญามาตรา 368 ผู้ใดทราบคำสั่งของเจ้าพนักงาน ซึ่งสั่งการตามอำนาจที่มีกฎหมายไว้ ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนั้น โดยไม่มีเหตุหรือข้อแก้ตัวอันสมควร ต้องระวังจำคุกไม่เกิน 10 วัน และปรับไม่เกิน 5,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นอกจากการไม่แสดงใบอนุญาตขับขี่ตามคำร้องของเจ้าพนักงานแล้ว การแสดงใบอนุญาตขับขี่แบบไม่ยื่นให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ แค่ยื่นให้ดู แต่ใบอนุญาตขับขี่ยังอยู่ที่มือผู้ขับขี่ แบบนี้ก็ถือว่าไม่เป็นการแสดงใบอนุญาตขับขี่เช่นกัน เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถตรวจสอบรายละเอียดข้อมูลต่างๆ เช่น ชื่อสกุล ผู้ถือครองใบอนุญาต วันหมดอายุ และเป็นใบขับขี่ที่ออกโดยกรมการขนส่งทางบก บนใบขับขี่ได้